เด้อค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากคุณตะแลแต่แต่เด้อค่ะ แวะมาเติมกำลังใจให้แวะมาทักทาย มา Subscribe กดไลค์กดใจให้ ขอบคุณทุกข้อความทุกสติกเกอร์ เดี๋ยว Chanisara ให้ FC Chanisara มาทักก็มีอยู่ F เดียว 2F นั่นแหละผลัดเปลี่ยนเวียนไปเวียนมาลมแรงนะลมแรง ฝั่งนี้ดอกไม้มันเฉาหมดแล้วย้ายไปย้ายมาย้อนแสงหน่อยเด้อ มีเสียงเด็กเข้ามามีเสียงเพลงรถก็จะวิ่งผ่านข้างล่างเนี่ยจะเป็นถนนในซอยนะคะ วิ่งออกไป ค่ะรถจะวิ่งอยู่ตลอดเวลา ค่ะเด็กน้อยก็ไหม่วนๆ เจ้างอแงอะไรปลิวมาใส่หน้าแล้วเนี่ย <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้สวยสดใสแม่นบอกค่ะก็สวยทุกวันนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยแสดงออกอ่ะ บางวันก็ไม่อยากแสดงออกนะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อมาเติมกำลังใจให้เพื่อนๆอยู่กับธรรมชาติเด้อบัดเนี่ย อีกหน่อยเขาก็จะบานสวยๆนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชมดอกบานค่ำบานเย็นได้ค่ะ แต่ขอปิดไมค์เนาะเสียงเพลงกับเสียงสุนัขและเสียงเด็กก็เยอะค่ะ หนุ่มโสดคิดถึง Chanisara เลยแวะมาทักทายค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ไปนั่งห้องรับแขกกำลังจะชงกาแฟดื่มนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อุ้ยดีใจค่ะ ดีใจเช่นกันค่ะ มาให้คุณได้พบเจอแล้วเนาะ มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะคะ อยู่ข้างๆเขาเข้าห้องน้ำพอดีเลยนะตรงเนี้ย <chuckles> Chanisara เอามาตั้งไว้ตรงระเบียงตรงนี้ มันมีเสียงรบกวนเยอะนะ ก็เลยปิดไมค์นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เห็นหน้าเห็นหนวดกันแล้วเด้อบัดนี้ Chanisara ก็จะ กลับกล้องหลังให้เพื่อนอยู่กับธรรมชาตินะ ขออนุญาตปิดไมค์เนาะ